บาดแม่ สวัสดี คนผู้ฟังทำไข่ที่นั่งใหญ่กันอยู่ โอ้ยน้อแม่โอ้ยน้อพอราชการในคุณโค บาชาสงบสัมในหันนา ไว้แม่ เจ้าศรัทธาบ่ทำบุญ นี่บ่อุทิศถึงคนตาย สลาคนเหลือหลายจังคอยทำรับบุญได้ และมีใจใจเลียง ในพระไตรเออ โอ้ยดอกแก้วทาน น้อยโยมแม่ น้อยโยมพอรักษาสิ่งกินทานแบ่งทำบุญในพี่น้องก็ตายแล้ว ตั้งแต่ นั้น แล้วบอกกล่าวพวกไทยบ้านและญาติมิตรสนิทกันเนี่ยมาทำทำการกุศลกับตัวคนเสมอนา มีทั้งลุงทั้งป้าว่าพวกนาบ่าวน้อแม่ โอ้ยมีคนหนุ่มนอกคนสาว ทั้งผู้แก่และผู้เฒ่าได้มา เต้าดอกแต่งทาน โยมแม่เอ๋ยงานของเจ้าแม่นี่เกิดขึ้นสมประสงค์มีประเด็นใดโอ้มาสวดมนต์บนบ้านเครื่องเทศนั้นก็มีพร้อม หมอลำดังเอ้ยคณะใหญ่ดอกปีเอ้ย ท่านเจ้าภาพเป็นคนใจ หาจากไม้พี่น้องโอ้ฟัง นั่นในเบื้องดวง นอกจากนั้นตอนกลางเว้นนั่นก็ได้นิมนต์พระมาแสดง แม่เอ๋ยแม่เทศนาเป็นเสียงภาคอีสานของเขา พระอาจารย์มนตรี นิมนต์มารับจาเบาเผยสำเนา ตามของหลวง ของเรื่อง แม่เอ๋ยแม่ไม่มี อย่างคำร้องคำร้องเสียงรับหน้าที่เขาก็แย่คำแสน น้อเสือคอย น้อเสือคอยได้จำไม่ดอกแม่เด้อ แม่ ส่วนว่าเมียบ่ขาด มีน้ำปลาใหญ่บุญมี แม่เอ๋ยแม่เป็นคนดีใจบุญเข้าวัดว่า บ่มีเว้น พวกพาเดียนก็ได้พึ่งบุญญาณ ก็คือว่า แม่บุญมีเล่ารักษา ปฏิบัติบัติมาทั้งหลวงพ่อกันโยหันกะโสคนผู้โสอง ส่วนโลกใต้ผู้เอกอง ไม่น้ำบากันดำลงเด้อมีเด้อ โอ้ยมีความสุขกำลังโยตะกันนอกน้ำบาน เท่า คำเตียนนะได้เหตุงานเรื่องจากท่านดอกไส้ตอน ทั้งหลวงทั้งกะตาดอกแม่เอ้ยแต่ว่าทางวัดบ้านคอยบ่สนคอยบ่เสียงเนี่ย แล้วแต่ถ้าบุญมีบัญชีจัดการกันตอนนั้นกันโตคอย ละบ่สนออกหน้าแม่ใหญ่ ฮ้อน ฮ้อนบ่แม่ โอ้ยเนาะจะว่าเป็นจังไดเอ้ฮ้อนกับฮ้อน แล้วตั้งแต่ว่าฟังมวนมิดจริงติง นั่นได้พ่อบาทใจ ลูกแม่ โอ้ยแม่ใหญ่เอ้ยตื่นขึ้นมาจากสารกับปานนั่นสารเบิดมือเมื่อวันยากขอบปัญญากน้ำกะตาเออญาติพี่น้องทั้งไกลทั้งไกลเบิดกะซาเท่าคำแสน เหตุมือไล่ได้กะมันมีแต่ว่าเมียของข่อยนั้นโอ้ยแม่มาแล้วโอ้ยเบิดบ้านนนหน้าที่กับอีแม่ละสลัดก็มูผู้เดียวแม่เอ้ยไอ้ได้บุญหลายๆเด้อ อันมูนั่นพระท่านสลาดจักน้อยพุ่นละ ใกล้สิมีผู้สลาดไปลูกทำไมแม่ เห็นบ่ ย่ามันมาให้มัน ลูกเนี่ยเปียง นี่ไม่ให้อีกแล้วผู้หนึ่ง หมูนั่นเพิ่นใส่ว่าเป็นดอกเพิ่นมาแต่มาว่านเพิ่นมาหาเงิน เพิ่นมาเอาบุญมาให้ได้บ่เด้อ อีกบ่ โอ้ยแม่ใหญ่เอ้ยบ่จะบอกเพื่อนลูกเพื่อนเมีย กันมาบ่จะบอกก็ได้รุดปากรุดคำมาเบ้าแล้วก็จะสหาบานเขาคำเสียงเบ้าเพื่อนลูกเพื่อนเมียเถอะเนาะแม่เนาะแม่นบ่เอ้ย พอเพื่อนเมียของผู้ขานั่นผัวผ้าทีเมียผัดทางผัวผ้ายางเมียผัดผัวบอกจะใส่ยางเมียผัดเราถกขาไม่ใหญ่เอ้ยเรื่องเขาบ้านเขาบ้านน่ะถ้าผู้เมียคอยปัดตื่นตื่นแต่เด็กลูกแต่เจ้าหนึ่งเขาคอยว่ามันหนึ่งไม่ทับผัวบ่แม่นไม่ใหญ่อาชีพได้แท้แล้วหนึ่งวันแต่ใจบาตร แต่ยังว่าส่วนใส่บาตรกันหนึ่งหน่อยให้ชุบง่ายๆบ่ห้ามเออเอาไปใส่บาตรหลวงพ่อนั่นสองสามองค์นั่นน่ะอันหลวงพ่อก็เป็นไห้เป็นหึ้นได้ฮะเนี่ยกันมาหอดเดินหน้าบ้านพวกขาจะปฏิใส่บ่ใส่ได้ยืนปั๊บ ผู้ว่าสั่น ช่องหน้าต่างเห็นมาแหมแหมอยู่นี่ด้วย ก็นั่งเหลาตอกเสยเลยเว้ยเมื่อหนึ่งเราย่ายมีเราบ่อยู่ นออีพ่อนี่มา ตอนย่ายมีเราบ่อยู่หลวงพ่อก็เม่นหน่อยเว้ยเดี๋ยวเขาหล่นไม่ไหมอุ้มกระโปรงเล็บยาน้ำกลนกันมาที่บัดที่เนี่ยก็จักตอกอยู่กับหันหลังใส่ ผู้ว่าท่านนี้ เสียใจนะจ๊ะเท่ายายมีไม่อยู่ก็เขาว่าจริงๆโอ้ยนี่มันไปทางหน้ารถอันต่อเรื่องไหนเฮ็ดไทยเฮ็ดหน้าสิมาปั่นคนกินก็รอดแล้วก็วางสิล่ะ แม่นบ่บอกจะว่าข่อยเว้าถูกบ่ บ่ มันไม่ข่อยเว้าพื้นหลวงพ่อเลย พ่อก็เว้าซะต่อไป แต่ย้อนพระหมู่อยู่วัดนี่แหละเนาะพ่อเนาะมาบิณฑบาตซุมือซุมือเพิ่นเห็นตอนไม่ยังมีใส่บาตรดูก็เลยมาซุมือ โอ้ยจะว่าเป็นจังได มา ย่ำเมื่อไรก็บ่แม่นมาธรรมดาแค่ละสามละสี่เขาบ่แม่นน้อยๆใส่เปิดจะว่าได้หนึ่งในผัวกินไหมโอ้ยจะแม่นข่อยก่อนซ่อนลูกก่อนซ่อนเมียใจบุญกุศลคนทานจ้า ปันไหนดอกวัดมันจังสิห่างหลวงพ่อซุมนี้จังสิหนี หนีได้ไหมอย่าให้มันเดือดมันห่อนน้ำข่อยได้ถอน ให้เขาเบ้าซะถอนเนาะเมื่อตาคำแสนบ่นก็นั่งจับตอกเหลาตอกอยู่ที่บ้านของตนวันนี้ขอเชิญสาธุชนทั้งหลายสดับรับฟังยายผู้เป็นศรีภรรยา จะเอ่ยปฏิละวาจาว่าอย่างไรก็มีในการะบัดนั้นแน่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ กาเรนะธัมมัสสวนัง เอตมังคะระมุตตะมันติ ลำดับพระสัทธรรมเทศนา แบบนี้อาตมาภาพได้รับแล้วซึ่งยาจารกรรมคำสมมุติสมัญญาฉันทานุมัติ จากพระเดชพระคุณท่านสังฆชินบุตรพุทธชิโนรสผู้มีนามปรากฏในทางพระพุทธศาสนาว่า พระอาจารย์มหามนตรีสุจิตโต ซึ่งท่านได้มายื่นโยนโอนหน้าที่ให้อาตมารับหน้าที่ของยายบุญมี บัดนี้หน้าที่ของอาตมาก็ได้เวียนวกตกมาถึงแล้วจำเป็นที่อาตมาจะได้ดำเนินตามหน้าที่ที่ตนได้รับสืบต่อไป ดังใจความว่า ฟังเสียง วง วงของกองกะขึ้นพื้นดิน ผู้ใดยินก็สาธุ แนบมโน นำนอม เหลื่อมใส่จอมคุณแก้วสามประการสร้างแท้ตั้งแต่พ่อแต่แม่พึ่งพาเธอเจไว้ ใจต่างต่อเสมอ เอา ละบัดนี้เด้อก่อนสิเทศนาก่อน ขอวิงวอนคารวะต่อพระไตรสามแก้ว บริสุทธิ์ผุดแผ้วพระคุณความต้องโลกคอยมาซอยคำยังคา เทศนา คุณพ่อแม่หลายกว่าดินและป่ายมาโยจอมฝัน คุณครูบาอาจารย์ซอยประคอง สมองเยี่ยม ให้มาเทียมมาช่วยละช่วยก่อนสอนส่ง เยี่ยมไปส่งซอยแก่ ที่เคยแพ้ แก่พระธรรม ให้คุณโยมผู้กามได้เดินตามธรรมรสให้ปรากฏเลยสา สาไปใจร้อน ประชาชนฟังแล้วได้เป็นแปวหูปองพากันทำถูกต้องตามข้อ ที่เพิ่นสอน โลกสิบ่ เดือดร้อนศีลมนทางสง
ขอให้คนเคารพต่อประทังน้ำปองมโนปองตามคาเทศนาชี้แจงบทแสดงเมื่อดีดีทวนผู้สุเน จังได้คารวะแก้วคุณพระพุทธธรรมสงฆ์ผู้เป็นองค์เดโชเลิศพระคุณเพียงฟ้า คุณบิดามารดาด้วยคุณครูผู้สอนสั่งตั้งจิตใจนบไหว ละไว้ กุศล สาธุเด้อ อย่าได้หลงปองทางทั้งที่ก้าวก่อนไข่ ขอให้ไหลเท มา ดังชน ละทานน้ำ ผู้ฟังตามไม่เห็นด้วยดองกันให้แจ่มแจ้งแถมดวงใจละชุ่มช่ำปานน้ำพิษชม อานิสงส์กราบก้มอภิวาทได้เป็นผลจงบรรลุในสำริดเลิศวิไล เลือลำ น้ำสนองตัวทายสัทธาผู้ฟังเทศหายเพศเมตองไงเลือกอง ทั่วแผ่นดินนั่นละนา พระคุณเอ๋ย